ดักหลอดไอ้
ออกหลอดออกหลอดออกหลอด
โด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 
ใครก็ได้ช่วยกูด้วย
มันได้หนีไฟอยู่ไหนมันได้หนีไฟแมนดาวแมนดาว
เออ
จบแล้วไหม
โอ้ยวันแลบอีก
เอ้
โว้
ยเอ้ย
เรากำลังจะไปตายผมเห็นสุลต่านเขาลงก็ยังตาย
เอ้ยเราหมามูดิ
เดี๋ยวนะเราต้องคุยกับตัวไหน
คุยกับตัวขวา ใครใครไม่ตามกูจะโกรธนิดๆอะ เร็วๆนะโอเคดับเบิลเอนเกอร์ทำกูตกใจ
<laughs> เร็วๆนะ
ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยเนี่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 ยตัวเนี้ยหมอกกูแป๊บนึงโอ้กระจอกไอ้
โอ้โห
ฮัลโหล
เฮ้ยเนี่ยมุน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 
เพื่อนกูพูดไม่รู้เรื่องแล้วว่ะ
หาธนูน้ำก่อนแป๊บนึง
ยามายามา
อ้าวกูคนเดียวเลยไอ้
เออ กูลืม save
ไปไหนแล้ววะ
หยุดเออมันไล่มันไล่ไล่โจ้อยู่
อยู่ที่โจ้
กูหาคาฟ้าไม่เจอ
ไอ้ไอ้มันปลดมันปลดอาวุธมันปลดอาวุธมันปลดอาวุธ
ไม่เป็นไร
มันต่อยดิ สุสุรันไอ้
ใครปล่อยมันมาไฟโบกู
น่าตายแล้ว
ไปแล้ว
อิกดาซิลไอ้
แล้วดอกอ่ะดอกทองอ่ะ
มีมีคนตีปีกเนื้อตรง
ไอซูล่า
วิ่งหนีไง
ตรง
มี skill อะไร
เฮ้ยตอบมี่
เออพ่อไอ้เหี้ยเพื่อนมึงมาว่ะท็อป
มาแล้ว เฮ้ยพิโอนี่
อุ้ยแมนดาวแมนดาวแมนดาว ไอปีนี้ไม่ตายอีกเหรอ
ไม่ไม่เป็นไร
กูเดินไม่ออกกูเดินไม่ออกเฮ้ยมีมีตัวอะไรไม่รู้ตุ๋ยตูดกูอยู่ โอ้ยเนี่ยเนี่ยมีตัวอะไรไม่รู้กำลังกระทืบกูอยู่
โอเคได้ดอกมาแล้วหนึ่ง
ดอกไม้มาแล้วดอกไม้มาแล้วเพื่อนดอกไม้ดอกไม้สองดอก
เอ้ยมึงมึงอย่าเพิ่งมีตัวหนึ่งกำลังกระซวกกูอยู่มีตัวหนึ่ง
ดอกไม้สองดอก ดอกไม้สองดอก
นี่เล็กล่ะ
กระซวกกูอยู่
ดอกไม้สองดอก
เฮ้ยถือว่าเป็นลางดีเราได้ดอกมาแล้วหนึ่งดอก
อยู่ที่กูอีกหนึ่งดอกที่เข้าตัวนะ
เออเรารวยแล้ว
อันนี้เป็นคุก โอเค เอ่อขวาร้ายซ้ายดีไป
เดี๋ยวนะขวามีพี่แบบเดียวอะ
รอ
เราเราคนละซ้ายกันเหรอ
คนละสาย
โอเคโอเค
ไอ้ด้านซ้ายมึงตรงไหนวะนั่นน่ะ
เรียกอะไรอ่ะ
ออกหลอดออกหลอดออกหลอด
อาโฟ อาโฟโอ้โห
โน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 
โอ้โห
ไอ้ทั้งแก๊งไอ้ตรงเนี้ยขวาร้ายซ้ายดีไอ้
กูผิดเหรอ
ไอ้หลอดเต็มกับบานเฮ้ยมีคนแซงโทรี่ให้
ยืนด้วยดิ
บอเวสี แสงสว่างเจิดจ้าแล้วกูก็มาอยู่คาฟ่าไอ้ เฮ้ย doppelganger doppelganger
นี่เก่งได้
เตเวียกูเหมือนไม่ออกอ่ะ ติดกำแพงติดอะไรปะเนี่ย
อุ๊ย
I think he heard you.
อ้าวไอ้วาร์ปหนี
ไอ้
สายปีอีสปอร์ต
โอ้กูถามจริง ช่วยด้วย
ไม่มีคนมาแจมกามเราอะ
มึงแม่งสว่ะ ถึงกูจะเป็นน้ำแข็งอยู่ก็ตาม ฟาโลแพ้แสงใช่ไหม
ไม่รู้
เออมันนิวมาอยู่
เชฟมีชนแก้ว unlimited โอ้ยเจ็บ
ตายแล้วนี่หรือมันวิ่ง
มันวิ่งโว้ย
ตายเหี้ยอะไรวาร์ปหนีไอ้สัตว์
ไอ้ผม
เราไปเอ่อลองไปชั้นสองไหม
โอ้ชั้นแรกยังไม่รอดเลยมันเอาชั้นสองเลย
เออลองว่าล่ะ
มาเออเออหลาย
แล้วชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามมันต่างกันไง
มอนโหดขึ้นเรื่อยๆโอกาส drop ของไอ้ดอกไม้ก็ได้เยอะขึ้นแบบว่าชั้นสามก็จะแบบตกชัวร์
ตกนี่คือดอกไม้เหรอ
หมายถึงชีวิตเราอะ
ตัว
<laughs> ตกต่ำลงเรื่อยๆทุกครั้งที่ลงมาเนี่ยเจ็ดดอกละอีกสามดอกเราจะเปิดได้แล้วให้โจ้เปิด
สะพาน
เราจะเจอบอสบนสะพานเว้ย
สะพานรัก
เอเดอะวอเชอร์
โอ้ยไม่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 กลับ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 กูเห็นแล้วตัวอะไร เฮ้ยมามาได้ได้ดักหลอดได้ดักหลอดมา
ไม่ได้โอไม่ได้โอ
อุ้ยเกมกำปั้น
เออ
เท้ากันขาเท้ากันขา
โอ้ยเท้าขา เท้าขาท็อป
ไปนะงั้น
ออกซ้ายไหม
มีศพอยู่ทางซ้ายคิดว่าเขาตายเพราะอะไรศพทั้งตี้เลยว่ะ
ไหน
ไอ้เหี้ยตาย
เฮ้ยเฮ้ยทั้งทั้งไม่ไม่ทางซ้ายนี่ไม่น่าไว้ใจเลยนะ ทั้งตี้เลยนะ นี่ไงดูแล้วที่มาของตี้นั้นตายคืออะไร
เฮ้ย ออดแลบ
บอสไอ้สัส
ไง
ตายครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้พวกมันลากไปก่อน
เรายังอยู่ต่อเหรอ
มีคนชุบขึ้นมาแล้วพีทมามาชุบหน่อยชุบหน่อย
เอากูเกิด ลงหลังเสา
บอสแลบอยู่บนถอยไป
โอ้
โอ้สองตัวสองตัว
บอสแลบอยู่ทั้งข้างล่าง บอสแลบอยู่ข้างล่างแล้วข้างบน
สอง
โทรบอสแลบอยู่ไหน
เอาวะสตีลบอดี้ว่าไง
รอใครสักคนมาชุบ
นี่ไง
เอา
มีมีคนชูไปท็อปแล้วมีคน
นี่ไงนี่ไง
โอเคโอเค
ชูไปท็อปแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เดี๋ยวนะเราเราต้องทำอะไรก่อนวะตอนนี้
ลิ
เอาชีวิตรอด
วางแล้ววางแล้วพี่โจวางแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยให้เดี๋ยวผมช่วยให้
ตรงกูตรงกูมีบอสแลบอยู่
ไปดูฝั่งเทพ
แลบอยู่
อ่ะตรงมึงมีบอลแล้วอยู่ก็ไม่ไปหาไอ้เจมส์ไง
โอเคมันไปแล้วมันไปแล้ว
บอสเต่ามันทำอะไรเราได้บ้างวะ
เออไอบอลออกรอด
เฮ้ยมีออกลอดกับไอ้ท็อปด้วย
โอ๊ย man down man down เฮ้ยสนุกว่ะสนุกกว่าได้
เออ
เฮ้ย
โอ้
เล็บเล็บ
ไอ้ Run for your life ไอ้ต้องหลอดไอ้
ด้านบน
แลบอยู่ละ
ไปไหนดิวะมันได้หนีไฟอยู่ไหนมันได้หนีไฟ
ไปแล้ว
อามุลลา
เงียบเลยท็อป
คนตายพูดไม่ได้อะเอ่อนับตลอดนับ
หนึ่ง
สอง
มึงนับอะไรเนี่ยมึงนับคนที่นอนอยู่หรืออะไร
ไม่ฝืนแล้วเนี่ย
น่าจะไม่มีใครเข้ามาชูพวกเราได้
เฮ้ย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 มีมีมีตี้กำลังมาเคลียร์บอสแลบอยู่ข้างบนกู
โอเค
แล้วก็หนีไปแล้วไอ้
ใครจะอยู่ไหว วันลัดไฟวันลัดไฟ
ไปมาวันลานไฟ ค่อยกระดึบไปนะค่อยๆกระดึบไปนะ
ต้น
โหนเพื่อนนี่แทบจะแบบเป็นไส้เดือนแล้วตอนเนี้ย
เอากลางไหม
ยิงไม่เข้าอ่ะ
กามอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีว่ะ
ทุกคนเปลี่ยนเป้าพิโอนี่
เอา
เดี๋ยว
ไปเลยตัวกระจอกตัวกระจอก
แล้วกูล่ะ แล้วกูล่ะ
อยู่นิ่งๆ
กีตาร์แตกเอ้ย
มาไม่ให้สู้ไม่เสียงเลย
เราขาดกี่ดอกเนาะ
สามดอก เจมได้แล้ว อ่ะ
นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้
ได้ดอก
อุ้ย
เอา
ไฟพิลล่า ยัวมัม
กลับมา โอ้ยมันมาอีกแล้ว
เอามูลามูลาข้างข้างไอ้ท็อปเลย
เออ
ลุงดีกว่าดีลุงลาดีกว่า
ไอ เอสก็มา
เออเอ็ดการ์เกิดหลังไอ้ท็อป
เอ็ดกา
ขึ้นบนขึ้นบน
บ้านบ้านแตกเอาคนไม่ปลอดภัย โอ้โห
Heroes never die.
เอากูกลับมาด้วยเหรอ กลับไหม
นี่มิสเตอร์แมวมิสเตอร์แมวหยบหยิบมาให้แล้วหนึ่งชิ้น
<laughs> เพื่อนมึงมาเพื่อนมึงมาแล้วนะ
ไอ้ เดี๋ยวก่อน
เพื่อน ทำอะไรอยู่นี่ไม่ไหวเลยเพื่อนมึงมานะ
ทำไมถึงมี กิมทูธที่พื้น
น่าจะมีน่าจะมีเสา
นั่นน่ะสิ
ไม่ใช่
เสาเสาเสา
กูไม่เห็นเสานะไม่ว่ะกูว่ากูว่าใหญ่กว่าเสานี่ไง
เสา ลากมาลากมา
เราไม่เอาได้ไหมไดคูล่าเนี่ย
อืม จบแล้วไหม
โอ้ยวันแลบอีก
พอพอไหม
กลับมาที่นักกีฬาไหมครับท่านท่าน
เพิ่ม เอช พี หน่อยปั๊ม
คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วว่ะ
เอสพีไม่มีกู กูไม่ใช่แดนเซอร์
เต้นดิเราอ่ะ
เฮ้ยสตอมมี่ไนท์นะยืนกันนิ่งๆ
ทีเล็กเหรอ
โอ้ my god ชิบหายแล้วแม่ง
โอ้ย
ไม่โทรตามเพื่อนไป ไม่มี damage เลยหินหมดครับ
คือโอเคแล้วกูลาก้เกิด
โอ แป๊บนึงกูลากได้กูล่าอยู่
มึงลากสิ่งที่มองไม่เห็นได้ไงวะ
พอกูสไลด์ทิ้ง
กูว่ามัน wind walk แล้วอยู่ข้างๆกูนะมีอะไรเด้งๆอยู่เนี่ย
ใช่ เห็นว่ารู้สึกว่ามัน
มันมีคนฮิวอยู่ข้างๆกูเนี่ย
นั่นแหละมันดูดเลือดดูดเลือดอะไรอยู่อะ
ใช่ใช่
กู
โอ้ my god
โอ้ shit fuck you โจอยู่ไหน
นี่
ไปเพื่อน ได้เวลา
ฉายแสง
เป็นมะเร็ง
เดี๋ยวสิบเอ็ดดอกหรือวะ ปาบัมปามบัมปามบัม
หมดเกลี้ยงครับ